ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะจากอีพออีแม่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเบิร์สุขุสุคนนะคะมื่อนี้ลูกหลานที่งานเสียงสารค่ะนำคาราวานความมวลความซืนมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเสียงอีสานยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะ พร้อมกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรบ้านมื่อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจหลายหลายค่ะพี่วี
แม่แล้วค่ะถือได้ว่าเป็นช่วงแรกแหกหมานของเฮาทีมงานสีอีสานนะคะเปิดฤดูกาลทางจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเนาะนะคะฝากมอบเป็นความสุขสำหรับพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งแน่มีบ่
ค่ะ แม่
โอ้
อาอีแม่เล่าใจสู่อีหลีนะคะ
หลาย อ่าขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนนะคะที่มอบให้เฮาทีมงานเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรอาจารย์เอจักรพัฒน์ในมือนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขอบอกพี่น้องไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ตั้งตารอคอยมาให้กำลังใจอีแม่นกน้อยของเฮาค่ะเมื่อนี้บ่ได้มานะคะต้องขออภัยหลายๆเพิ่นติดละครมีแม่เป็นดาราตัวพี่น้องเออ
ค่ะ แม่นค่ะช่วงนี้ละครกำลัง on air นะคะเรื่องเทียนซ่อนแสงนะคะทางช่องวันนะคะอย่าลืมติดตามเบิงดาราแง่สีนวลนะคะค่ะพี่วิ
ค่ะ แม่นแล้วค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่เฮานำแน่เด้อค่ะกับละครเรื่องเทียนซ่อนแสงค่ะแต่ว่าทีมงานเสียงอีสานมื้อนี้จัดเต็มจนซอดแจ้งแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
นะคะเออ
ผู้ใดเมื่อผู้ใดเมื่อก่อนผู้นั้นเป็นหนอน
เออ
เออ
อืมจะฟ้าเมื่อที่จากกันเด้อ
เออ
ไปซาลีมาหาปลาคอน
เอ๊ะ
เอาถือโคไม่ยังละบัดเนี่ย
เอา
เออบอกกับพี่กับน้องกันเอาบุญมาฝากกับพี่น้องเด้อเอาบุญมา
ค่ะ
ค่ะ
ฝาก ก่อนจิตเบื้องแรกการต่อไป ให้ลูกหลานเขาลงไปแพ้จะตัวปัจจัยจากพี่จากน้องซอยวัดซอยว่าบนคาน้ำคาไฟ
เออ
ครับผมเมื่อนี้รถบัสจอดเต็มที่วัดพุละ
เออ
นะครับ
บุญบุญยกช่อฟ้าของเฮาบ่ค่ะพ่อ
ข้าวครับยกโซฟาเนาะพี่น้องเนาะทำบุญน้ำกันเนาะต่อยอดน้ำกันพี่น้อง
แม่นแล้วค่ะ เออเฮา ค่ะ
เอาพระเอกเขานางเอกเขาเด้อ ก็ไปแพ้เงินเด้อลูกเด้อ แค่จะตัวปัจจัยจากพี่จากน้องขอประทานอภัยเด้อหากลูกหลานชุดดีชุดขาอย่างไรเนาะบ่ไปยังเนาะเขาเราถือว่าบุญน้ำกันเนาะ
ค่ะเฮ็ดบุญร่วมกันกับพี่น้องสิบเศร้าตามกำลังศรัทธาของพี่ของน้องร่วมกันกับเฮาทีมงานสีอีสานเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะค่ะเนาะโดยสิมีน้องๆย่างไปหาพี่น้องฮอดหม่องฮอดทีเด้อ
ค่ะถือว่า
อืม
แต่ว่าช่วงนี้พ่อใหญ่ชลีจ๋า
ขอแนะนำเลย
เออ
เสนอจังหน่อยเสนอจังหน่อย ครับผมขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะ
เสนอแล้ว แล้วเสนอการต่อไปการต่อไป
ค่ะช่วงนี้ที่ฝากลูกฝากเต้าค่ะพี่น้องค่ะโครงการดีๆนะคะอาจารย์เอจักรพัฒน์เพิ่นจัดโครงการดีๆฟินิกซ์ซีซั่นหนึ่งนะคะซึ่งเขาได้ดาวเม็ดใหม่หรือว่าเพชรเม็ดใหม่มาประดับวงเสียงอีสานนั่นก็คือน้องฟิล์มฐานิตสี่เก้าค่ะพี่น้องนี่คือผู้ชนะการประกวดนะคะเสียงอีสานฟินิกซ์ซีซั่นหนึ่งนั่นเองนะคะเอารายงานตัวได้ลูก
ค่ะ
สวัสดีครับผมฟิล์มธานิตพงษ์พันธ์ครับพี่ดิกเสียงอีสานซีซั่นหนึ่งครับ
เออที่ไปที่มา
ขอบคุณครับ
ฟิล์มฐานิตสี่เก้ามันมาจากไสลูก
สีเก่ามาจากเพลงครับผม
เพลงหยัง
เพลงสีเก่ากับมีหัวใจครับ
โอ้มีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของเพลงหยังลูก
สีเก่ากับมีหัวใจครับเพลงแรกครับผม
เออเอาจากทอนจากทอน
ดีไหมล่ะครับ
เออ
เกิดมามีปมก็ย้อนว่าผมบ่ใหญ่คือเขา ผู้ใดก็เอิ้นบักสีเก่า ฟังเด้อสีเก่าก็มีหัวใจ สีเก่าก็ดีถึงสีจักกะจี้แต่ขยี้หัวใจ ถึงอายมีน้อยแต่อายซอยไว้ ไม่ต้องสนใจใครๆทั้งนั้น ขอบคุณครับ
ฝากน้องฟิล์มซีเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้กับสีล่ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันซอดแจ้งค่ะและจากนี้ยังบ่ทันได้เบิดลำนั่นค่ะส่วนท่านนี้ยังมีลูกชายของพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์น้องไดมอนด์ฤทธิไกรค่ะพี่น้องค่ะมาฝากซื้อฝากเสียงไว้กับเฮาทีมงานเสียงอีสานฝากไปลูกไปหลานของพี่ของน้องสู้ผู้สู้คนน้ำแดงกันแล้วกันค่ะเว้าได้บ่ลูก
โอ้ได้อยู่
เออว่าแม่บอกว่าได้ เออมาใช้แม่บอกอยู่ปวดปวดปวดเป็นแม่เหรอนี่แม่เดี๋ยวนี้นะนะเออ
เออทำหน้าที่แม่ได้ดีมากเลยค่ะ
เออทำหน้าที่แทนยายลงเสน่ห์แม่น้ำลูกเรา เป็นลูกไพ่บ่ ลูกกับโสดอยู่แม่ มักอยู่ดิขอโอกาสให้แม่ได้ขายในเรื่องแม่บ่ทันได้ท่านได้ผัวน้ำมูเนี่ยอยู่จนสิพบห่างแล้วยังบ่ทันได้ผัวอยู่ อ่ะฝากน้องฟิล์มสี่เก้าแล้วก็น้องไดมอนด์ฤทธิไกรทายาทพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์กับผลงานเพลงรักสาวนครสวรรค์บ่ลูก
ครับผม
อ่าต่อด้วยฝากใจใส่ทานตะวันจากน้องฟิล์มฐานิชค่ะ
สวัสดีครับ พิเศษนะครับพี่น้องทางรอยเอ็ดสุขุมทุกคนเด้อขอบคุณครับ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์สุดการวิ่งวังยกงานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นทานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน หมดวันไว้ไว้ไว้ว่าใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีวิต เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเธอเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักหน่อยเพียงแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับคืนนี้เด้อ ขอบคุณครับ เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันไป หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเธอเมืองสี่แคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักหน่อยแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที ขอบคุณครับติดตามไม่ได้สาวน้อยโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม มีความสุขหลายๆ ครับ